ไม่จริง นี่ไอ้สวะ โกหกใช่ไหม
จริงๆนะ มิสกินะ ตายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยขอให้ทันทีเถอะนะ
เขาฆ่าตัวตายไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะ
ฆ่าตัวตาย ทำไมอ่ะ
ป่านนี้แล้วยังจะมาพูดอีก ก็ต้องเป็นเพราะนายอยู่แล้วนั่นแหละ มิสกินะนะ รู้สึกว่าจะมีเด็กอยู่ในท้องด้วย ถ้านายไม่ทรยศแล้วก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกนะ
มันช่วยไม่ได้นี่ มันช่วยไม่ได้นี่นะ ก็ตอนนั้นคณะกรรมการศึกษาธิการไม่ยอมปล่อยให้เป็นปัญหาของฉันเท่านั้นนี่
งั้นเหรอ แต่เรื่องนั้นน่ะจะยังไงก็ช่างเถอะนะ ยังไงยังไง มิสกิก็ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว พวกนายมันฆาตกรชัดๆ
เอ้ยทันหรือเปล่าเนี่ย
อ่าเชิญครับอ้าวอาจารย์สวัสดีครับโทโมโกะอาจารย์มาแล้วนะ
อ่า
ค่ะ
ที่มันมีกระเกียวซ่าราคาพิเศษสามร้อยสิบเยนยังทันใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยตัวจังนี่หว่าตัวจริงด้วยอ่ะ
ครับผม
อ่าดีนะเนี่ยที่ผมซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเองอะนะ
เงินหมดอีกแล้วเหรอคะอาจารย์
ก็วางเดือนออกมันพรุ่งนี้นี่นะ
แหมอาจารย์ละก็ถ้าเป็นอาจารย์นะผมให้ราคาพิเศษอยู่แล้วล่ะครับ
ไม่ต้องละครับคุณพ่อทำแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวก็ขาดทุนแย่นะครับ
อาจารย์เนี่ยเห็นอย่างเนี้ยแต่ใจแข็งกว่าที่คิดอีกนะครับงั้นให้ผมเลี้ยงเบียร์แทนก็แล้วกันถือว่ามาเยี่ยมบ้านลูกศิษย์ดีไหมล่ะครับ
เอางั้นเลยครับแหมถ้างั้นก็
ครับครับเชิญครับ
ตอนเด็ดๆงั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้กินเลยนั่นน่ะ
ต่อไปเป็นข่าวนะครับ เมื่อคืนนี้ไซโต้โนบุรุอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เนาะ
อาจารย์โรงเรียนมัธยมโทเมได้ถูกแทงที่หน้าอกบาดเจ็บและถูกนำส่งโรงพยาบาลกลางดึก จนขณะนี้อาการยังสาหัสไม่รู้สึกตัวจากคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่ามีเด็กสาววิ่งหนีออกจากแมนชั่นอย่างรีบร้อนทางตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ขณะนี้กำลังตามหาเด็กสาวผู้ลึกลับอยู่จบข่าวหกนาฬิกาครับ
ฮะเรื่องผู้หญิงนะสิ ฮะมีอะไรเหรอหนูซื่อบื้อ
อาจารย์ประจำชั้นของพวกหนูเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ อาจารย์ไซโต้โนโบรุ
ครับโอนิซึกะครับ อ้าวผอเหรอฮะ ฮะข่าวเลยครับเพิ่งดูเมื่อกี้นี้เองฮะ ฮะ จริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ ฉันเห็นข่าวเมื่อกี้นี้แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะบอกให้อาจารย์อริสกะรู้เอาไว้ซะด้วยนะ อาจารย์ไซโต้น่ะเป็นอดีตอาจารย์ประจำชั้นม สอง ห้องสี่แต่เมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วเกิดมีความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนหญิงในชั้นจนกลายเป็นข่าวใหญ่ลงหน้าหนังสือพิมพ์ ก็เลยต้องลาออกจากโรงเรียนไป รวมทั้งเด็กนักเรียนหญิงนั่นด้วย โยโกยามะมิซึกิเป็นเด็กที่เรียนเก่งแล้วก็ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ แต่เธอก็ต้องย้ายโรงเรียนไป
แค่เด็กมอต้นจะมีเสน่ห์ได้ยังไง ดูเด็กจะตายไปนะครับ
ไม่หรอกเขาเองก็ตั้งใจทำงานเป็นที่เคารพนับถือของพวกเด็กนักเรียน ที่ห้องนั้นเริ่มแกล้งอาจารย์ประจำชั้นกันน่ะอาจจะพูดได้ว่าเป็นเพราะอาจารย์ไซโต้ลาออกไปตอนนั้นก็ได้นะ เขายื่นใบลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบในเรื่องที่กลายเป็นข่าวลือนั่นแต่ความสัมพันธ์กับโยโกยามะมิซึกิ ก็กลายเป็นเรื่องที่วิจารณ์กันทั่วไป จนสุดท้ายคุณโยโกยามะที่ไม่เคยออกความเห็นก็ขอร้องให้ทุกคนช่วยกันหยุดปัญหาไว้แค่นี้อย่าให้มันลุกลามใหญ่โตไปก็เลยสรุปกันว่าให้อาจารย์ไซโต้ลาออกตามที่ได้ยื่นเสนอมาแต่ฉันก็ไม่นึกเลยว่าเขาจะยังเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนอื่นนะนะ อาจารย์โอนิซึกะ อาจารย์กับลูกศิษย์น่ะมันยากที่จะเข้าใจนะ ยิ่งนักเรียนมอบความไว้วางใจมากเท่าไหร่เมื่อเกิดเรื่องขึ้นมาก็ยิ่งทำให้เกิดบาดแผลในใจนักเรียนได้มากขึ้นเท่านั้นจำไว้นะ
ไอ้นั่นมันไอ้ไซโต้นี่หว่า
ไอ้ข้าจะลืมลงแล้วไซโต้โนบุรุ
เรื่องอะไรเหรอ
ถ้าไม่ได้ดูข่าวเมื่อคืนนะมาถูกแทงด้วยนะเว้ย
เขาจะไปหักอกผู้หญิงที่ไหนอีกละสิแบบเนี้ย ก็สมน้ำหน้าหมดแล้วล่ะ
จริงด้วย หมอนั่นน่ะเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ เพราะมันนั่นแหละ เมื่อตอนนั้นน่ะ
ถ้าเป็นเรื่องแค่นั้นจริงๆก็ดีสิ มิยาบิวันนี้ก็หยุดนี่นะ
หรือว่าไอสวะจะ
เอ๊ะไม่ได้ยังไงที่เป็นไอซาวะแต่ก็คงเอ่อ
พูดได้ไหมล่ะว่าจะไม่ทำแบบนั้น
โยโกยามะกับไอซาวะก็เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ประถมนี่นา
เอาไงดีคิกุจิ
เฮ้ยมีเบจริงๆเหรอ
ไม่รู้สิ แต่ยังไงก็ต้องลองสืบดูก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งบอกอะไรกับโอนิซึกะนะ
ทำไมล่ะถ้าเป็นเรื่องจริงก็จะรีบบอกให้อาจารย์รู้นี่นะ
อืมแต่อย่าไว้ก่อนสิทุกคนถ้าขืนกระตกกระตากขึ้นมาตอนนี้แล้วก็มันจะยิ่งแย่นะ เราลองสืบกันเองก่อน จนกว่าจะรู้ความจริงอะ
แล้วอาการของอาจารย์ไซโต้เป็นยังไงบ้างล่ะ
เห็นหมอบอกว่าอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคงต้องอยู่ ไอ ซี ยู หลายวัน
แล้วเรื่องตำรวจกับสื่อมวลชนล่ะ
ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องนี้เขาจะไม่ลุกลามใหญ่โตไปกว่านี้แล้วล่ะ
อ๋อ งั้นเหรอครับ ท่านประธาน แล้วจะให้จัดการขั้นต่อไปยังไงดีล่ะครับ
ปัญหาก็คือเด็กสาวที่วิ่งหนีออกไปจากแมนชั่นตอนนั้นคือใคร ถ้าเด็กคนนั้นเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ ครับ โยโกยามะมิสึกิอดีตนักเรียนชั้นม สอง ห้องสี่ก็ฆ่าตัวตายไปแล้วนี่นะ
เอ้ยสร้างเรื่องให้วุ่นวายอยู่เรื่อยอาจารย์มีความสัมพันธ์กับศิษย์แบบนั้นมันก็น่าละอายอยู่แล้ว แต่ไม่นึกเลยว่าจะมาฆ่าตัวตายหลังจากที่พวกเราตัดสินไปแบบนั้น
อืมแต่ดีนะที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวเข้าข้างเราก็เลยไม่มีใครเอาเรื่องฝ่ายเรายังไง
แต่ไม่อย่างนั้นเราก็เป็นคนผิดไปแล้วล่ะ <laughs> ยังไงพวกเราก็ต้องสร้างพลังอำนาจทางการศึกษาของญี่ปุ่นเอาไว้ ต้องกำจัดพวกที่ทำตัวออกนอกลู่นอกทางไปซะให้หมด
อ้าวโยโกยามะกับไอซาวะเหรอยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
เราเอาความคิดเห็นของทุกคนมาเขียนในบอร์ดก็เลยเสียเวลานะคะ
ดีละงั้นอาจารย์จะช่วยด้วยดีไหม
ชัยโย งั้นทางนี้ค่ะอาจารย์คะ
อ๋อพวกเธอกะไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> รู้ด้วยเหรอคะเนี่ย <laughs> นี่มิยาบิ คือว่านะ ฉันนะนะ
จริงเหรอเนี่ย
คิคุจิคุงเขาบอกไว้ว่าห้ามบอกใครเด็ดขาด แต่ผมรู้สึกเป็นห่วงนะครับ
โธ่เอ้ย
นี่พวกเธอ คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนะเกี่ยวข้องกับไอซาวะจริงๆนั่นเหรอ
ผมก็ไม่รู้ครับ แต่พวกผมก็ไม่ยอมให้อภัยอาจารย์ไซโต้แน่ ทุกคนก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ ไอซาวะเองก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยครับ
ฉันจะตามหาอาจารย์โอนิสกะเองนะ ฟูยิสกิจังไปตามหาไอซาวะกับทุกคนก็แล้วกัน
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เลขหมายปลายทางที่ท่านเรียกอยู่ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้เนื่องจากสภาพการขัดข้องของคลื่นกระแสไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ เออไม่อยู่เหรอคะ แล้วโทรมือถือล่ะ ติดต่อไม่ได้งั้นเหรอ เข้าใจแล้วค่ะ ค่ะงั้นฝากด้วยนะคะ
ไม่อยู่แล้วครับ
จ้ะ ครูว่าตอนนี้เราไปที่บ้านคิคุจิก่อนดีกว่า
ป้าจ๋าขอเบียร์อีก
จ้า
เออไหวหรือเปล่าเนี่ยดื่มช้าๆลงหน่อยก็ได้นี่นะ
ช่างจะน่าน่าฉันอยากจะดื่มนี่หว่า
มีอะไรอีกอะถูกฟูจิสกิจังหักอกมาหรือไง
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย เจ้าวงนั้นมันถูกทรยศต่างหากแล้วโดยอาจารย์ที่เคยไว้ใจ
พวกนั้นเหรอ ลูกศิษย์ในชั้นเรียนของแกนั่นเหรอ
เออเห็นบอกว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเกิดมีความสัมพันธ์กันขึ้นมาพอเป็นปัญหาที่กลายเป็นข่าวใหญ่ไอ้หมอนั่นก็หลบหน้าหนีหายไปเลย
อืม ผู้ใหญ่ที่งี่เง่าก็มีกันอยู่ทุกที่นะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นคนดีมากด้วยนะ
อ่ะเบียร์ได้แล้วจ้ะ
ฮิคุจิเหรอ ฉันเองนะ ได้อะไรบ้างหรือยังอะ
ฉันตรวจดูในบันทึกตอนที่ไซโต้ทำงานที่โรงเรียนสตรีเรนเม
แล้วเป็นไงมั่ง
ตอนนั้นเธอไม่ค่อยได้มาเรียนก็อาจจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่ว่าอาจารย์ที่ก่อปัญหาจนถึงขั้นเป็นข่าวใหญ่นั่นน่ะปกติจะย้ายไปสอนที่โรงเรียนอื่นๆไม่ได้ง่ายๆหรอก แสดงว่าต้องมีคนที่มีอำนาจสนับสนุนอยู่
แล้วใครอะ
อิงอาราชิโกอิจิ ประธานกรรมาธิการการศึกษาไง ตอนนั้นนะนะ ไซโต้บอกกับพวกเราว่า เขาคิดจะคบกับโยโกยามะมิสกิแบบจริงจังถึงจะรู้ว่าคงไม่ได้รับอนุญาต แต่ว่าไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามนะ เขาก็พยายามที่จะกัดฟันทนและพวกเราก็เชื่อในคำมั่นสัญญาของเขาแต่อยู่ดีๆทำไมเขาถึงทรยศกับพวกเราล่ะ แรงกดดันไง พวกนักข่าวนะมาแอบถ่ายรูปความสัมพันธ์ของไซโต้กับโยโกยามะไปลงหนังสือเพราะว่า เขาเป็นนักเรียนดีเด่นที่น่าจะได้เป็นตัวแทนของนักเรียนม.ต้นเข้าร่วมการประชุมพิทักษ์สิทธิเยาวชนโลกที่จัดขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว นักเรียนม.ต้นที่เป็นนักเรียนดีเด่นแทบทุกด้านแบบนั้นมันมีความสัมพันธ์กับอาจารย์ประจำชั้น ไม่น่าว่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่พวกสื่อมวลชนต้องการนักหรอก แต่คนที่กลัวว่าทุกฝ่ายจะยอมรับเรื่องสองคนนั้นมากที่สุดก็คือ กรรมาธิการศึกษาที่เป็นคนคอยสนับสนุนเธอต่างหาก มันเท่ากับสูญเสียพลังอำนาจนี่นะ เพราะอย่างนี้ถึงเอาเรื่องไซโต้จนถึงที่สุดยังไงอะ
อืม แต่นี่ ตอนนี้นะฉันโทรมาจากที่ไหนรู้หรือเปล่า ก็ที่สุสานไงล่ะ
ฮะ
โยโกยามะมิสกิ ตายไปเมื่อปลายปีที่แล้วโดยการฆ่าตัวตาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ฉันได้รู้จากคุณแม่คุณมิสกิเมื่อกี้นี่นะ ว่าเหตุผลที่ฆ่าตัวตายก็คงมีเรื่องเดียวเท่านั้นเอง
ฮิกุจิคุงอธิบายให้ครูฟังทั้งหมดสิ
โยชิคาวะ
ขอโทษ แต่ฉันก็เป็นห่วงนี่นา
เรื่องมันเป็นยังไงกันนะฮะ
เดี๋ยวนะ คาสกิและเหตุผลที่ว่าน่ะ คืออะไร
ก็เธอน่ะ คงจะมีเด็กในท้องด้วยนะสิ แล้วคุณแม่ยังบอกอีกว่ามีอีกคนที่รู้เรื่องนี้แล้วก็รีบไปเลยมิยาบิไง
เฮ้ยกลุ่มไปก็เท่านั้นแหละป้าจ๋าเบียร์อีกเอาไปเยอะๆเลยป้า
生涯一教師。
ฮัลโหล มุรุอิเหรอ ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ร้านแฮมเบอร์เกอร์หน้าสถานี เมื่อครึ่งชั่วโมงมาเนี่ยผู้ห้องสามบอกว่าเห็นมิยาบิด้วย เข้าไปทางสถานีรถไฟนี่แหละ
แย่แล้วสิ มุรุอิ นายรู้จักตึกที่ถนนหน้ากระทรวงไหม อะ ที่นั่นมีประชุมคณะกรรมาธิการศึกษาช่วยไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลยนะ เราต้องหยุดอาสวะให้ได้อะ
คิคุจิคุง
เราน่าจะบอกโอนิซึกะให้รู้แต่แรกอย่างที่นายบอกนะเนี่ย อาจารย์ติดต่อโอนิซึกะได้ไหมครับ
รู้สึกว่าเขาจะปิดเครื่องเอาไว้นะสิ อ๋อ จริงสิ
เออไหวไหมเนี่ย ฮัลโหล อ๋ออุยิสกิจังอืมเจอคิจิกำลังจะตายอยู่ตรงนี้
ริวจิน้ำ เอามาอีกเนี่ย
ได้เลย นี่เอคิจิ แกนี่เป็นอาจารย์ที่ดีจังเลยนะ
ฮะ ไปแล้วนะ
ซิ่งไปแล้วพวก บางทีอาสวะนะนะ ควรจะรู้จักที่ไหนสักแห่งว่าตอนนี้ไซโต้ก็จะเป็นอาจารย์อยู่ทั้งที่น่าจะเลิกไปแล้ว ถึงได้รู้ว่าพวกคณะกรรมาธิการศึกษาน่ะมีเอี่ยวกับไซโต้ รวมทั้งได้รู้เรื่องที่โยโกยามะฆ่าตัวตาย ไอ้สวะคงจะโกรธมากก็เลยไปทำร้ายไซโต้ก่อน
ขอโทษครับ
อะไรกันอะ
แล้วต่อไปก็คงจะตามไปแก้แค้นพวกคณะกรรมาธิการศึกษาที่ปกปิดเรื่องนี้ด้วย
มันอะไรกันเนี่ย
ก็บอกไม่ได้หรอกครับว่าไม่ได้ทำ หนังสือพิมพ์ยังไม่ได้ลงข่าวเรื่องโยโกยามะฆ่าตัวตายเลยก็แสดงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็ต้องเป็นเพราะมีพลังอำนาจของพวกนั้นอยู่เบื้องหลัง สำหรับไอสวะแล้ว พวกนั้นน่ะ ไม่ใช่แค่กดดันจนเพื่อนรักต้องฆ่าตัวตายเท่านั้น แต่เหมือนกับตั้งใจกำจัดไม่ให้เหลือซากตั้งแต่แรกแล้ว
โยโกยามะมิสกิยังจำได้ไหม
เออ อะไรกันเนอะ
โอ้ยขอให้ทันทีเถอะนะ
ฉันน่ะเป็นเพื่อนสนิทของมิสกิไงล่ะ มิสกิเขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอฉันเองก็ชอบดูเวลาที่เขาหัวเราะมากที่สุดด้วย แต่มิสกิน่ะไม่เคยยิ้มหรือหัวเราะอีกเลย ตั้งแต่ถูกไซโต้ทรยศเอา
นี่เธอกำลังพูดเรื่องอะไรอะ
พวกเรานับถือไซโต้กันมาก แล้วก็รักอาจารย์ไซโต้มากด้วย ทุกคนคิดแบบนั้นเหมือนกันหมด รวมทั้งมิสกิด้วย แล้วสุดท้ายเธอก็เกิดรักอาจารย์ไซโต้ขึ้นมาจริงๆ
เธอเองเหรอ ที่เป็นคนแทงอาจารย์ไซโต้เธอใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
ไหนนะ ไอ้สว่าไอ้สว่า อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
อย่าอย่าทำอย่างนั้นนะเออเออเออถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็เธอเองก็ต้องหมดอนาคตไปด้วย
ก็คงงั้น แต่ก็ยังดีกว่ามิสกิลันนา
เดี๋ยวสิฉันไม่เกี่ยวสักหน่อยนะอย่า เอ้ย
เดี๋ยวเถอะอย่าจอมหาเรื่อง
โอนิซึกะ
แกกับฉันซะดีๆ
ปล่อยฉันสิฉันจะจัดการมัน
จะบ้าเหรอ เป็นเด็กเป็นเล็กถือของมีคมเดินไปเดินมาได้ยังไงกัน
ปล่อยสิ
ฮะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว
เออนายเป็นใครอะฮะ
บอกให้ปล่อยนะไม่ได้ยินหรือไง
อาจารย์ประจำชั้นมสามห้องสี่โรงเรียนเซรินโอนิซึกะเอคิจิอายุยี่สิบสองยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ถือว่าเป็นอาจารย์ประจำชั้นไม่เหรอ ฉันไม่กลัวแล้วนะปล่อยฉันสิ ปล่อย ไอ้จะว่า
เฮ้ทางนี้
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย
อาจารย์
ปล่อยสิ
กลับกันเถอะ
อาจารย์
ปล่อย
กลับกันเถอะ
เดี๋ยวสิ นักเรียนคนนั้นเป็นคนร้ายที่ก่อคดีเมื่อวานนี้นี่นะแล้วน่าจะพาไปไหนกันล่ะ
อ๋อ
ฉันจะเรียกตำรวจมาเดี๋ยวนี้ล่ะอยู่ตรงนั้นก่อนก็แล้วกัน
ไม่จะเป็นแล้วมั้ง ยายนี่นะฉันจะรับผิดชอบดูแลไว้ให้เองนะ
ว่าไงนะคนอย่างนั้นจะจัดการได้เหรอ
ทำยังไงก็ลูกศิษย์ของตัวเองมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันไม่ใช่หรือยังไง
แก แกเป็นอาจารย์ภาษาอะไรรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฮะเฮ้ย
เฮ้ย จะไปรู้เหรอ
แกทำแบบนี้นึกว่ามันจะจบง่ายๆเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
แล้วก็สวยอะสิ อยากทำอะไรก็เชิญเลย เอาขึ้นมาอัศวะ ขึ้นมา
อาจารย์โอนิซึกะ
เอาเป็นเด็กเป็นเล็กจะมาเดินฉุยฉายตอนดึกเดี๋ยวก็โดนจับตัวไปหรอก
โอนิซึกะ
มิซึกิจัง ฝากเจ้าพวกนั้นไปด้วยนะ
อาจารย์โอนิซึกะจะไปไหนแล้วคะ
โอ้ยเคจิแกทำอะไรน่ะออกมาเหอะ
เออรู้แล้วนะไม่เป็นไรแล้วนะ
อย่าบอกนะว่าแก จะพาเด็กเข้ามาเล่นอะไรแปลกๆในห้องขังเนี่ย
เออขอบใจมากนะคิกุจิ อืม
ไอ้เคจิ
ท่าทางคงจะสบายใจแล้วสินะ
ฟังอยู่หรือเปล่า ไอ้
จับตัวคนร้ายตัวจริงได้แล้วนี่นา
เอาจริงอะ ยังไงกันเนี่ย
ถามหน่อยนะ
ฮะ
เรื่องไซโต้น่ะเธอทำจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยเด้ ว่าไง โอ้
ว่ายังไงล่ะ
อาทิตย์ก่อนฉันได้ข่าวว่าไซโต้ยังเป็นอาจารย์อยู่ ฉันก็เลยตามไปดูเขา แล้วก็ได้เห็นหมอนั่นน่ะถูกนักเรียนห้อมล้อมหัวเราะต่อกระซิกกัน <laughs> นายจะจินตนาการยังไงก็ได้ ยังไงนายก็คิดว่าฉันเป็นคนแทงหมอนั่นอยู่แล้ว คิดแบบนั้นก็ได้เอาเลยสิ
จะทำตัวเป็นเด็กหัวดื้อไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยฮะ ฮะฝากขังไว้สักพักนะ
เออ อาเจ้ยไอ้เดี๋ยวก่อนเซ่เฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อน
ต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ ผู้ชายคนนั้นป่าเถื่อนแล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้กำลังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไม่นึกเลยว่าจะกล้าทำร้ายคณะกรรมาธิการศึกษาแบบนี้ทั้งเราจะลงโทษให้เอง
เขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยนะคะ
ถ้าไม่ได้ทำร้ายแล้วฉันจะเจ็บหนักขนาดนี้เหรอเห็นหรือเปล่า
โอซากุระอิ ทางเรามีคำสั่งให้จัดการสองข้อ ข้อหนึ่งให้ส่งตัวไอสวะมิยาบิให้กับทางตำรวจโดยเร็วที่สุด อีกข้อหนึ่งให้ลงโทษอาจารย์โอนิซึกะที่ใช้กำลังทำร้ายกรรมาธิการโดยการไล่ออก เท่านี้แล้วนะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับง่ายแค่นี้เราทำได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคะทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะ
เออเออ
ว่ายังไงล่ะ
อาจารย์โอนิซึกะไอซาวะมิยาบิตอนนี้เรายังติดต่อไม่ได้เลยทั้งคู่ ถ้าติดต่อได้แล้วจะสอบถามความจริงแล้วค่อยตัดสินลงโทษดีกว่านะคะ
หาว่าผมพูดโกหกหรือไงเนี่ยฮะ
ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ไอ้สวะมิยาบินะตำรวจก็สรุปแล้วว่าเป็นคนที่เข้าไปทำร้ายอาจารย์ไซโต้ การที่จะจับตัวส่งตำรวจก็เป็นเรื่องสมควรอยู่แล้วนี่นะ
แล้วถ้าเราให้คำตอบว่าคงจะทำตามคำสั่งไม่ได้ ท่านจะว่ายังไงล่ะคะ
งั้นก็น่าเสียดายนะที่เราจำเป็นต้องสั่งระงับกิจการของโรงเรียนเซรินเอาไว้เพียงแค่นี้
จะสั่งปิดโรงเรียนอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย
อะไรกันถ้าอย่างนั้นนี่สิของผมล่ะโอ้ย
นึกว่าเรื่องนี้จะจบได้ง่ายๆแต่ดูท่าทางจะไม่เข้าใจกันเลยนะ นี่เป็นคำสั่งของเราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งภายในวันพรุ่งนี้ด้วย ถ้าไม่ทำตามคำสั่งเราก็จะสั่งปิดโรงเรียนเซรินซะ
รีบพาฉันไปหาโอนิซึกะที่ เร็วเข้า อย่าไปเลยนะคะ
ไม่นะไม่อย่ามาทำลายความสุขในชีวิตที่เหลือเพียงเล็กน้อยของฉันฉันไม่ยอมทำอย่างนั้นหรอก
คนแท้ก็คือฉันเองโอนิซึกะ เอคิจิอายุยี่สิบสองนี่ไง